5, 4, 3, 2, 1.
ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม มะนาวจะมีราคาแพงมาก ตกกิโลกรัมละประมาณ 100 ถึง 120 บาท หรือถ้าราคาขายปลีกก็ลูกละ 10 บาท ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกมะนาวจำเป็นต้องหาวิธีการเร่งให้มะนาวออกดอกในเดือนพฤศจิกายน เพื่อจะได้ทันขายในเดือนมีนาคม ซึ่งจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยหรือฮอร์โมนในท้องตลาด ซึ่งมีราคาแพงมากทำให้เกษตรกรต้องรับกับต้นทุนที่สูง แต่ในปัจจุบันเกษตรกรได้คิดค้นฮอร์โมน ซึ่งมีราคา ของต้นทุนที่ต่ำแต่สามารถเร่งให้มะนาวออกดอกและออกผล ซึ่งก็คือฮอร์โมนไข่
สำหรับฮอร์โมนไข่นะครับ เป็นฮอร์โมนที่เกษตรกรคิดค้นขึ้นมาเพื่อลด ค่าใช้จ่ายลดต้นทุนในการทำเกษตรกรรม ฮอร์โมนไข่ ที่เราจะทำเพื่อ ที่จะ ให้ ต้นไม้ ไม้ผล ออกดอกอย่างรวดเร็วและก็ติดผลได้เยอะมีขั้วที่ เหนียวสามารถที่จะ ให้ผลผลิตติด เป็นให้ผลผลิตติดลำต้นได้เยอะ มีผลเยอะผลดก สำหรับการทำฮอร์โมนไข่นะครับ อุปกรณ์ ที่จะทำฮอร์โมนไข่ครับ อย่างแรกก็คือไข่ไก่ อย่างที่สองก็คือ กากน้ำตาล อย่างที่สามก็คือ นมเปรี้ยวนะครับที่มีเชื้อจุลินทรีย์และก็ อย่างที่สี่ก็คือ ลูกแป้งข้าวหมากนะครับ สำหรับวิธีการทำฮอร์โมนไข่นะครับ อย่างแรกก็คือ เราไข่นะครับ ตอกใส่ภาชนะที่จะทำสำหรับไข่ที่เราจะเอามาทำฮอร์โมนไข่นะครับก็มีประมาณครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโลก็ประมาณ8 ถึง 10 ลูกนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ ตอกไข่ใส่ไปเลยนะครับ ส่วนเปลือกไข่เราไม่ทิ้งนะครับเพราะว่าเปลือกไข่จะมี แคลเซียมอยู่ เราก็ ใส่ไว้ใน ครกเพื่อที่จะ ตำแล้วก็เอาไข่มาผสมกับ เอาเปลือกไข่มาผสมกับไข่นะครับ พอเราตอกไข่เสร็จแล้วนะครับต่อไปเปลือกไข่เราก็ไม่ทิ้งแต่ว่าเราจะเอามาตำนะครับตำให้ละเอียดเพราะว่าเปลือกไข่จะมีแคลเซียมอยู่ ตำ เอาเริ่ม พอเราตำได้ละเอียดแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราก็เอาเปลือกไข่ มาใส่ เสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ กากน้ำตาลที่เราใช้นะครับเพื่อ เพิ่มความหวานให้กับ ส่วนผสม กากน้ำตาลที่เราจะใช้นะครับ ประมาณ ครึ่งกิโลกรัมนะครับ ใช้โดยการกะเอานะครับก็ได้นะครับ พอใส่กากน้ำตาลเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ นมเปรี้ยวนะครับนมเปรี้ยวที่มีเชื้อจุลินทรีย์อยู่นะครับ ใส่ประมาณ1 ขวดนะครับ ใส่เสร็จต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือ ลูกแป้งนะครับลูกแป้งข้าวหมากเราก็ต้องเอามาตำนะครับตำให้ละเอียดก่อน พอตำละเอียดแล้วนะครับ เราก็ เอา ลูกแป้งข้าวหมากมาใส่ เมื่อเราใส่ส่วนผสมครบหมดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการคลุกเคล้ากันให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะครับ ต้องคลุกให้มันเข้ากันจริงๆนะครับเพราะว่า ส่วนผสมจะได้ ส่วนผสมต่างๆจะได้เข้ากันและก็มีปฏิกิริยาในการ ที่จะให้มีฮอร์โมนไข่ขึ้นมานะครับ พอเรา คลุกเคล้าจนเข้ากันแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ ปิดฝานะครับ ปิดฝา ให้แน่นเลย แล้วก็พาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เราจะต้องเปิดฝาเพื่อจะทำการ คลุกเคล้าหรือว่าคนฮอร์โมนไข่นี้ทุกวันนะครับ วันละประมาณ 1-2 ครั้งนะครับ หลังจากที่เรา คนทุกวันประมาณวันละ 1-2 ครั้งประมาณ 1 อาทิตย์แล้วก็สามารถนำฮอร์โมนไข่ ไปใช้กับพืชได้นะครับ ประโยชน์ของฮอร์โมนไข่ก็คือ เราพาไปฉีดพ่น พืชผักผลไม้ที่เราต้องการให้ออกดอกออกผลเยอะ ส่วนอัตราการใช้นะครับ 1-2 ซีซี ต่อน้ำ1 ลิตรนะครับหรือว่า ประมาณ2ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ20 ลิตรใช้ฉีดพ่น บริเวณใบนะครับการฉีดพ่นนี้นะครับเราจะต้องฉีดพ่นช่วง เช้า ตอนที่มีแสงแดดอ่อนๆหรือว่า ช่วงเย็นตอนที่มีแสงแดดอ่อนๆครับเพราะว่า ตาใบจะเปิดรับเอาฮอร์โมนไข่ที่เราฉีดไปนะครับ หลังจากเราฉีด ไปได้ ประมาณ1 อาทิตย์แล้วก็ฉีดซ้ำอีกครับไม่กี่วันเราก็จะได้ ดอก ที่ สมบูรณ์แล้วก็เยอะทั้งต้นมีดอกติดเยอะมาก ถ้าใคร สนใจอยากทำก็ แนะนำให้ไปทำได้เลยครับ